สวัสดีครับ life park ออกกำลังกายนะฮะ กับรายการออกกำลังกายไปเรื่อยนะครับ วันนี้นะฮะเราก็จะมาแนะนำท่าเล่นหน้าท้องแบบไม่ต้องปวดหลังนะฮะ เหมาะมากนะฮะสำหรับมือใหม่หรือว่าคนที่ไม่เคยเล่นมาก่อนนะฮะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มท่าแรกกันเลยนะครับ สำหรับท่าแรกนะฮะก็จะเป็นหน้าท้องส่วนกลางนะครับ หน้าท้องส่วนกลางก็จะเป็น ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวชี้ให้ดูนะครับ นี่ครับ ก็สำหรับท่าแรกนะฮะ เราก็เกร็งหน้าท้องตลอดเวลานะฮะ ก้มลงนะฮะ เอามือแตะใต้ขานะฮะ ก้มลงหายใจออกนะฮะ พอยืดก็หายใจเข้านะฮะ เล่นทั้งหมด สามถึงสี่ เซตนะฮะ เซตหนึ่งก็ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ครั้งนะครับ ควรเล่นตอนเช้าจะดีที่สุดนะฮะ หรือไม่ก็ตอนท้องว่างนะฮะ เวลาที่เราว่างนะครับ งดน้ำตาลงดแป้งนะเพิ่มโปรตีนจะได้ผลเร็วขึ้นนะครับ นี่ก็คือตัวช่วยของผมนะฮะ สำคัญเลยครับเราต้องตั้งเป้าหมายนะฮะสำหรับผมก็คือพี่นัท เอ ไอ นะฮะ เดี๋ยวเรามาต่อด้วยท่าที่สองนะฮะ ท้องข้างนะฮะ ก็คือเริ่มด้วยยืนขาเท่าหัวไหล่นะฮะ เกร็งหน้าท้องนะฮะ มือจับประสานนะฮะ บิดซ้ายขวานะครับ เกร็งที่หน้าท้องนะฮะก็แล้วแต่นะฮะว่าใครจะไหวนะ ห้าสิบถึงร้อยครั้งก็ได้นะครับ เล่นทั้งหมด สามถึงสี่ เซตนะครับ สำหรับท่านี้นะฮะ ก็ควรเล่นตอนท้องว่างนะฮะ เทคนิคหรือเคล็ดลับของผมก็คือดื่มกาแฟดำก่อนเล่นประมาณสัก สามสิบ นาทีฮะ จะช่วยเผาผลาญได้ดีมากเลยนะครับ เหมาะสำหรับทุกคนเลยนะฮะ สำหรับท่านี้นะฮะ เล่นได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะฮะ จะได้ผลดีมากนะครับสำหรับผมเองก็เห็นผลภายใน สี่ อาทิตย์เลยนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือวินัยในการเล่นนะฮะ แล้วก็การคุมอาหารด้วยนะครับ เมื่อเราหุ่นดีแล้วก็จะเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเองนะฮะ ใส่เสื้อผ้าหรือว่าทำอะไรก็ดูดีแล้วก็มั่นใจมากขึ้นนะครับ ท่านี้ดีมากนะฮะ สำหรับผู้หญิงและก็ผู้ชายเล่นได้นะครับถ้าใครต้องการคำแนะนำหรือว่าอยากได้ท่าใหม่ๆก็สามารถคอมเมนต์ลงมาได้นะครับ ถ้าเราออกกำลังกายถูกท่าถูกวิธีนะฮะ หุ่นดีแน่นอนครับผม หุ่นดีแล้วก็ใส่อะไรก็ดูดีนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อด้วยท่าที่สามนะฮะ ท้องข้างด้านล่างนะฮะ ก็คือมือประสานที่ท้ายทอยนะครับ ก้มลงนะฮะ ข้อศอกซ้ายแล้วก็เข่าข้างขวานะฮะ แตะกันนะฮะ เกร็งที่หน้าท้องนะฮะ สลับซ้ายแล้วก็ขวานะฮะ สังเกตได้ตามคลิปเลยนะครับก็คือสลับซ้ายขวานับเป็นหนึ่งครั้งนะครับ เล่นทั้งหมด สิบถึงสิบห้า ครั้งต่อหนึ่งเซตนะฮะ ก็เล่นทั้งหมดก็ สามถึงสี่ เซตนะครับ สามารถเล่นได้ทุกวันนะฮะหวังว่าทุกคนจะเล่นตามกันได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากครั
Her alarm goes off and she gets up to watch the morning news.
บ
Doesn't work no more, but tells a lot of stories about her youth. Drinks more lately and got pills in many different colors too. Morning light is showing, she moves the chair to look out at her view. But her shop was